เจเกอร์เป็นสุนัขที่มีความสุขที่สุดในโลกออนไลน์ ทุกครั้งที่ถ่ายก็มีคนรับใช้หลายคนคอยดูแล หลังจากถ่ายเสร็จคนรับใช้ก็จะฉีดน้ำหอมทันที นอนบนเตียงนุ่มหรูหรา กินสเต็กเนื้อชั้นยอด ทุกเช้าตื่นมาก็มีคนรับใช้คอยดูแลอาบน้ำ ชีวิตดีกว่าสุนัขคอกี้ของราชินีเสียอีก แม้แต่ปลอกคอก็ทำจากเพชรแท้ ทุกวันแค่ต้องไปเดินช้อปปิ้งกับเจ้าของ เจ้าของกำลังนวด ก็จะมีคนมาช่วยเกาให้ วันนี้เขาวิ่งลงบันไดเหมือนทุกวัน แต่ที่รับเขาไว้ไม่ใช่อ้อมกอดของเจ้าของ แต่เป็นพื้นเย็นเฉียบ ตอนนั้นเขาถึงได้รู้ว่า บ้านเต็มไปด้วยคนแปลกหน้า ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรไม่มีใครสนใจ เจเกอร์จึงได้แต่มายืนเงียบๆที่หน้าต่าง หวังว่าเจ้าของจะกลับบ้านเร็วๆ จนบ่ายมีรถคันเล็กขับเข้ามาในสวน แต่คนที่กลับบ้านไม่ใช่เจ้าของ แต่เป็นหลานชายหลานสาวของเธอ พวกเขาเข้ามาก็เริ่มถ่ายรูปไปทั่ว ทุกอย่างเพียงพอให้พวกเขาใช้ไปหลายชั่วอายุคน เจเกอร์เห็นแล้วคิดว่าเป็นแขกที่มาบ้าน กระโดดเข้าไปแสดงความเป็นมิตรทันที ผลคือในวินาทีถัดมาก็พร้อมกับของเล่น ถูกโยนเข้าไปในรถเหมือนขยะ ที่แท้เจ้าของของเจเกอร์เสียชีวิตเพราะป่วย ทิ้งมรดกนับพันล้านให้ญาติสองคนนี้ และข้อเรียกร้องเดียวคือดูแลเจเกอร์ให้ดี ไม่เช่นนั้นจะสูญเสียสิทธิ์ในการรับมรดก ทั้งสองคนฟังแล้วถึงกับงง หลังจากส่งทนายไปแล้วก็เริ่มหาตัวเจเกอร์ เจเกอร์ที่ถูกขังในรถบรรทุกยังไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อเขาเห็นเจ้าของและตัวเอง ในรูปถ่ายก็เหมือนจะเดาได้บางอย่าง จึงนอนเงียบๆบนรูปถ่ายอยู่กับเจ้าของ ในขณะนั้นรถบรรทุกเกิดอุบัติเหตุ เจเกอร์ถูกเหวี่ยงออกไปกลิ้งตกหน้าผา วันต่อมาเจเกอร์ตื่นจากฝันด้วยความตกใจ ที่แท้กระรอกสองสามตัวกำลังช่วยเขาออกจากปัญหา ใช้แรงมากมายกว่าจะช่วยเขาออกมาได้ เจเกอร์เพิ่งแสดงความขอบคุณเสร็จ ลูกสนจำนวนมากพุ่งออกมาจากโพรงต้นไม้ มองดูเพื่อนๆที่ลำบากมาตลอดทั้งปี เสบียงที่เก็บสะสมไว้กลิ้งตกลงจากหน้าผา กระรอกน้อยๆเปลี่ยนท่าทีทันที ไม่เพียงแต่ล้อมเจเกอร์ไว้ ยังแย่งปลอกคอที่เจ้าของทิ้งไว้ให้เขาไป เจเกอร์เดินอย่างโดดเดี่ยวบนทางเล็กๆ เขาหวังเหลือเกินว่านี่เป็นแค่ฝันร้าย ทันใดนั้นเสียงรถบรรทุกก็ดังขึ้น เจเกอร์ตื่นเต้นวิ่งไปหา กลับมาถึงถนนที่คุ้นเคยจริงๆ ตั้งใจจะใช้กลิ่นหาทางกลับบ้าน แต่ไม่รู้ตัวก็เจอไส้กรอกฮอทดอก กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยหาก็ไม่เสียหาย ดังนั้นเจเกอร์จึงเริ่มกิน เจ๋งจริงนะเจ้าหนู คุณเป็นใคร คุณว่าไง ฉันจะรู้ได้ไงว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆ ก็แค่กัดอาหารเย็นของฉันไว้แบบนี้ พอเจเกอร์ได้ยินก็ต้องคายไส้กรอกออกมาทั้งหมด ยังเผลอชนสินค้าล้มอีก เจ้าของได้ยินเสียงก็เข้ามาดู พอเห็นพวกเขาก็จับเจเกอร์ทันที ตอนที่หมาใหญ่หนีไปชนเจ้าของล้ม เจเกอร์ตกลงไปบนหน้าหมาใหญ่ ด้วยความจำใจ เธอจึงต้องพาเจเกอร์หนีไปด้วยกัน บังเอิญมาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทำให้ข้างในวุ่นวายไปหมดในทันที หนีไปถึงถนนได้อย่างยากลำบาก เกือบโดนรถไฟฟ้าชน โชคดีที่พี่สาวเบรกทัน คุณทำให้ฉันเสียอาหารเย็นไปมื้อหนึ่ง เยี่ยมมาก เบคอน ของโปรดฉันเลย หมาใหญ่คาบพิซซ่าแล้วหันหลังเดินไป เจเกอร์รีบตามไปทันที ท้ายที่สุดแล้วตัวเองก็หิวโหย แต่หมาตัวใหญ่ไม่ได้เตรียมจะแบ่งให้เขา แต่กลับกินคนเดียว ตอนนั้นฝูงกระรอกก็ปรากฏตัวอีกครั้ง และยังจะขโมยพิซซ่าของพวกเขา หมาตัวใหญ่บอกว่าตัวเองกินพิซซ่าอิ่มแล้ว แล้วก็หันหลังเดินจากไป เมื่อเผชิญหน้ากับฝูงกระรอกเจเกอร์ไม่มีแรงตอบโต้ ด้วยความจนปัญญา ทำได้แค่รีบหนีไป แล้วก็รีบวิ่งตามหมาตัวใหญ่ไป หมาตัวใหญ่บอกเขาว่าตัวเองชื่อรอสซี่ และพาเจเกอร์ไปค้างคืนในป่า วันต่อมาเจเกอร์หนาวจนตัวสั่น รอสซี่ก็ให้คำแนะนำเขา บางทีหมาในสวนสาธารณะอาจช่วยเขาได้ เจเกอร์ได้ยินแล้วรีบไปที่สวนสาธารณะ ไม่นานก็ถูกฝูงหมาล้อมไว้ ตอนแรกยังทักทายเขาอย่างกระตือรือร้น แต่ไม่นานก็พบว่าเจีย พี่ไม่มีปลอกคอเป็นแค่หมาจรจัด หมาพวกนั้นกลัวว่าพี่จะถูกคนรับไปเลี้ยง ก็เลยทิ้งเขาไว้กลางถนน หวังให้คนที่เดินผ่านไปมารับเขาไปเลี้ยง พี่ไม่เคยข้ามถนนมาก่อน กลัวจนไม่กล้าขยับ เกือบโดนรถไฟฟ้าชน ที่แท้คือพี่สาวส่งพิซซ่าชื่อเฟยเฟย เธอเห็นพี่ไม่มีปลอกคอแต่ก็น่ารัก ใจอ่อนเลยรับพี่ไปเลี้ยงชั่วคราว กลับถึงบ้านพี่ก็งงมาก ห้องครัวห้องอาหารห้องนั่งเล่นอยู่ในห้องเดียวกัน เขาไม่อยากเชื่อว่าที่นี่จะมีคนอยู่ได้ ความหวังเดียวคือได้กินสเต็กชิ้นใหญ่ หรือพิซซ่าที่เต็มไปด้วยเบคอน ไม่คิดว่าเฟยเฟยจะให้แค่ข้าวกับกับข้าวเหลือ กินเถอะนะหมาฉันจะไปร้องเพลงแล้ว กิน แค่นี้เองเหรอ แม้ว่าแมวจะมีเก้าชีวิตกินสิ่งนี้ก็ไม่พอตาย ไม่กล้ากินแล้ว การตามคนจนทำให้เจียเกอร์ไม่พอใจมาก ดังนั้นเขาจึงเริ่มปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่นี่ ไม่คิดว่าเฟยเฟยจะโกรธทันทีที่เห็น แล้วก็โยนเจียเกอร์ออกไปอีกครั้ง ข้างนอกมืดสนิทไม่มีแสง จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆน่ากลัวดังขึ้น วินาทีต่อมาโรซีก็กระโดดออกมา เกือบทำให้เจียเกอร์ตกใจตาย เธอบอกเจียเกอร์ว่ามนุษย์ก็เป็นแบบนี้ ไว้ใจไม่ได้เลย ถ้าเจียเกอร์ช่วยเธอขโมยพิซซ่าได้ เธอจะสอนเจียเกอร์วิธีเอาชีวิตรอดในป่า เจียเกอร์ฟังแล้วปฏิเสธทันที เขาเพิ่งจะมีเจ้าของอีกครั้ง เขาแยกแยะได้ระหว่างอิ่มมื้อเดียวกับอิ่มทุกมื้อ ไม่คิดว่าโรซีเพิ่งจะจากไป ก็มีดวงตาหลายคู่โผล่ออกมาจากถังขยะ เจียโกตกใจรีบไปเคาะประตูของเฟยเฟย เมื่อเข้าไปในบ้านอีกครั้งเจียโกก็กลายเป็นเด็กดีขึ้นมาก เฟยเฟยจากบ้านเกิดมาใช้ชีวิตในต่างแดน ฝันอยากเป็นนักร้องที่ยอดเยี่ยม แต่ความจริงคือเธอต้องทำงานสามงานทุกวัน อาศัยอยู่ในห้องเล็กๆขนาดห้าตารางเมตรอย่างยากลำบาก พูดแล้วก็หยิบพิซซ่าฟรีออกมา ทานอาหารเย็นแสนอร่อยกับเจียโก จากนั้นพวกเขาก็ร้องเพลงด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกัน เฟยเฟยจะโพสต์รูปคู่ลงในโซเชียลมีเดีย เธอยังทำปลอกคอใหม่ให้เจียโกอย่างตั้งใจ ทำให้เจียโกมีเจ้าของใหม่อีกครั้ง สุนัขในสวนสาธารณะก็ไม่รังเกียจเขาอีกต่อไป ยังช่วยเจียโกต่อสู้กับกระรอก แต่เจียโกไม่เคยคิดเลยว่า วันนี้ตอนที่เฟยเฟยออกไปทำงาน กระรอกกลับมาที่บ้านเพื่อล้างแค้นเจ้าของสุนัขมีทรัพย์สินพันล้าน เจ้าของสุนัขเสียชีวิต แต่กลับเสียชีวิตอย่างกระทันหันเพราะอุบัติเหตุ หลานชายต้องการสืบทอดมรดกพันล้าน จึงต้องดูแลสุนัขอย่างดี แต่วันแรกที่พวกเขามาถึงบ้านก็ทิ้งเจียเกอร์ ดังนั้นพวกเขาจึงจ้างนักล่าค่าหัวมาช่วยหา ไม่คาดคิดว่านักล่าสามารถพูดคุยกับกระรอกได้ ยังส่งกระรอกไปก่อกวนเจียเกอร์ วันนี้เจ้าของใหม่เพิ่งออกไปทำงาน กระรอกก็มาหาถึงบ้าน พวกเขาเปิดท่อระบายอากาศ กระโดดขึ้นบนพัดลมหมุน แล้วไล่เจียเกอร์วิ่งวุ่นทั่วบ้าน ไม่นานก็ทำให้บ้านยุ่งเหยิง เจียเกอร์พยายามจะหยุดพวกเขา แต่ดันทำกีตาร์ของเฟยเฟยพัง เสียงดังทำให้เจ้าของบ้านชั้นบนตกใจ กระรอกกำลังภูมิใจในตัวเอง แต่ได้ยินเสียงเปิดประตู เฟยเฟยเข้ามาก็อึ้งไปทันที บ้านเล็กๆที่เคยอบอุ่นตอนนี้กลับรกไปหมด กีตาร์ที่รักก็หักเป็นสองท่อน เฟยเฟยคิดว่าเป็นฝีมือของเจียเกอร์แน่ๆ และลุงเจ้าของบ้านก็มาหาเรื่องเธอ ไม่เพียงแต่ทำบ้านเละเทะ ยังฝ่าฝืนกฎเลี้ยงหมาในบ้าน ด้วยความจนปัญญา เฟยเฟยจึงต้องส่งเจียเกอร์ไปที่ศูนย์พักพิง ที่นี่เขาได้เจอหลัวซีอีกครั้ง เธอก็ถูกทีมจับหมาจับมา หลัวซีบอกเจียเกอร์ว่ามนุษย์ไม่น่าไว้ใจ ครั้งหนึ่งเธอก็เคยมีเจ้าของ วันนั้นพวกเขาไปตั้งแคมป์ข้างนอก เจ้าตัวเล็กเล่นบอลแล้วเจออันตราย หลัวซีไม่คิดชีวิตช่วยเจ้าตัวเล็ก แต่ในสายตาของเจ้าของ กลับเห็นว่าหลัวซีทำร้ายเจ้าตัวเล็ก ดังนั้นเธอจึงกลายเป็นหมาจรจัด แต่เจียเกอร์ไม่คิดเช่นนั้น เธอคิดว่าหมาควรอยู่ข้างๆ เจ้าของ มอบความรักทั้งหมดให้กับเจ้าของ ทางด้านเฟยเฟยก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ส่งเจียเกอร์ไป เธอหมดเรี่ยวแรงทุกวัน ดังนั้นเธอจึงมาที่ศูนย์พักพิงเพื่อพาเจียเกอร์กลับบ้าน ผลคือที่นี่เหลือเพียงปลอกคอของเจียเกอร์ ในขณะนี้เจียเกอร์ถูกนักล่าพากลับไปที่คฤหาสน์แล้ว แม้จะกลับไปใช้ชีวิตแบบราชาอีกครั้ง แต่เจียเกอร์กลับไม่ดีใจเลย เพราะที่นี่ไม่มีความรักจากเจ้าของ ในขณะเดียวกันเฟยเฟยก็ติดประกาศตามหาสุนัขไปทั่ว กำลังตามหาเจียเกอร์ทั่วโลก ในขณะนั้นที่ศูนย์พักพิงก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สุนัขทั้งหมดหนีออกจากคุก โรซีนำปลอกคอของเจียเกอร์ไป ส่งมันให้กับดี จากนั้นภายใต้การนำของโรซีและสุนัข มาถึงคฤหาสน์อย่างราบรื่น และได้พบกับผู้ดูแลของเจ้าของเก่า ในขณะนี้หลานชายหลานสาวกำลังเตรียมตัวกับทนายความลงนามในข้อตกลงการรับมรดก เห็นเจียเกอร์นั่งเรียบร้อยอยู่ระหว่างพวกเขา ทนายความจึงคิดว่าพวกเขาเข้ากันได้ดี นี่ก็ตรงตามเงื่อนไขการรับมรดก ขณะที่พวกเขากำลังจะยืนยันการลงนาม หัวหน้าคนเก่านำเฟยเฟยเข้ามา เจียเกอร์ดีใจมากที่เห็นเฟยเฟย เห็นพวกเขาสนิทสนมกันขนาดนี้ ทนายความก็หยุดชั่วคราว ที่แท้หลานชายหลานสาวแค่แกล้งทำ ตลอดมามีแต่เฟยเฟยที่ดูแลเจียเกอร์อย่างจริงจัง ตอนนี้นักล่าเงินรางวัลพากระรอกเข้ามาก่อกวน สถานการณ์วุ่นวายขึ้นทันที โชคดีที่ลู่ซีพาเพื่อนๆมาถึงทันเวลา ไล่กระรอกออกไปได้สำเร็จ ตอนนี้ทนายความก็หมดความอดทน ตัดสินใจให้เจียเกอร์เลือกเจ้าของเอง ผลลัพธ์ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ เจียเกอร์สวมปลอกคอพุ่งเข้าหาอ้อมกอดของเฟยเฟยทันที ด้วยวิธีนี้เฟยเฟยจึงรับเลี้ยงเจียเกอร์ได้สำเร็จ พร้อมกันนั้นยังได้รับมรดกพันล้าน ตอนจบของเรื่องเฟยเฟยรับเลี้ยงสุนัขจรจัดทั้งหมด และทำตามความฝันทางดนตรีของตัวเองได้สำเร็จ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเจียเกอร์ ฉันคือคาเฟ่ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า